หลวงพ่อสอนภาคทฤษฎีไปเยอะแล้วนะ ถึงเวลาต้องไปปฏิบัติแล้ว หลายคนตั้งอกตั้งใจภาวนา ก็จิตใจก็เปลี่ยน รู้ตัวรู้ด้วยตัวเองได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านะอัศจรรย์มากนะ เปลี่ยน คนที่มืดมืดมัว ให้สว่างขึ้นมาได้ คนที่เคยจมความทุกข์นะ จิตมันก็ค่อยๆค่อยๆถอนตัว ออกจากความทุกข์ได้ แล้วก็เจ้าตัวก็รู้ด้วยตัวเองว่าตัวเองเปลี่ยน แต่ถ้าฟังอย่างเดียวไม่เปลี่ยน เรียนเยอะเซลล์จัดบางที คิดว่ารู้หมดแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้านะ ถ้าเรารู้จริงเราต้องดับทุกข์ได้ ถ้ารู้แล้ว กิเลสเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิม ก็ใช้ไม่ได้ สังเกตที่ใจเรา กิเลสไม่ได้อยู่ที่อื่น กิเลสอยู่ที่จิตเอง และการที่จะสังเกต กิเลสในจิตใจตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เราละเลยที่จะรู้เท่านั้นเอง อย่างเวลาเราโกรธใครสักคน เราจะไปดู คนที่เราโกรธสนใจเขา เขาจะทำอะไรยังไงคอยรู้หมด ไม่รู้จิตที่กำลังโกรธ เราชอบใคร เราก็จะไปดูเขา คนที่เราชอบอยากเห็น เราไม่เห็นว่าใจเรากำลังชอบ การจะรู้ใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก หัดรู้ไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนเราก็อ่าน หนังสืออภิธรรมนะ ตอนนั้นยังไม่ได้บวช เขียนกระทู้กันอยู่ในพันทิป วันดีคืนดีก็